สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ โอ้ยวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆทำอาหารค่ะ โดยการทำปลาส้มนะคะ ปลาส้มตัวนี้ค่ะครูสงจะพาเพื่อนๆทำปลาส้มทรงเครื่องค่ะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะ ปลาส้มหนึ่งตัวค่ะ ไข่ไก่ห้าฟองค่ะ โดยตีไข่ให้แตกละเอียดแบบนี้นะคะ ตีก่อนแล้วก็ค่อยไปทำส่วนผสมอย่างอื่นค่ะเพื่อนๆ ตีให้แตกดีๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนผสมอย่างอื่นนะคะ ก็มีหอมกระเทียมค่ะ แกะให้เรียบร้อยค่ะครูสงก็จะแกะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็โขลกหยาบค่ะเพื่อนๆ เอานำไปโขลกลงลงในครกค่ะ โขลกหยาบนะคะ ไม่ต้องละเอียดค่ะ โขลกไปเลย แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดครูสงก็เก็บมาจากต้นหลังบ้านใกล้ๆนี่เองค่ะ สดๆจากต้นเลยค่ะ นำมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ โรยด้วย โรยด้วยใบมะกรูดที่เราล้างแล้วก็ฉีกแล้วเรียบร้อยค่ะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยนะคะ หอมกระเทียมที่เราโขลกหยาบเอาไว้แล้วค่ะ โรยลงไปเลยค่ะ ที่ก้นกระทะนะคะ อ่า แบบนี้เลยค่ะ โรยลงไป จนทั่วก้นกระทะเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วย ชิ้นปลาส้มหรือตัวของปลาส้มที่เราจัดเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ใส่ทับลงไปเลย แบบนี้เลยค่ะ ว้าว เสร็จแล้วนะคะ หอมกระเทียมที่เหลือนะคะ โรยโปะหน้าลงไปค่ะ โรยให้เต็มเลยนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใส่ลงไปเลย อ่า แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ว้าว ได้รสชาติความอร่อยแล้วค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามด้วยผงชูรสค่ะ ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ โรยลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเติมน้ำนะคะ น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่านี่ครูสงใส่ถ้วยที่ใส่หอมกระเทียมเอาไว้ ไม่ได้สกปรกนะคะ น้ำสะอาดค่ะ โรยลงไปที่รอบๆ ตัวของปลาเลยค่ะ อ่า เพื่อให้ปลาไม่มันมากเกินไปนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้ค่ะ อ่า ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ เพื่อให้เนื้อปลานุ่มแล้วก็สุกพอดีค่ะ ไฟกลางนะคะ เมื่อได้ปลาที่นุ่มสุกพอดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมค่ะ เติมส่วนที่สวยงามค่ะ ไข่นั่นเองค่ะ ไข่ไก่ที่เราตีเอาไว้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ เราจะใช้ราดลงไปทับเนื้อปลาที่สุกพอดีแล้ว เพื่อไม่ให้ไข่ไหม้นะคะ เราจะเทตอนที่ปลาของเราเนี่ยสุกแล้วเรียบร้อยค่ะ ว้าว แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้เลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ปิดฝาไว้รอให้ไข่สุกสักนิดหนึ่งนะคะ ว้าว แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เมื่อกลับด้านนะคะ เราก็จะได้ไข่ที่ไม่ค่อยเป็น อ่า สวยงามเท่าไหร่ เพราะว่าเรากลับด้านนะคะ แล้วก็เนื้อด้านในของเขานะคะ จะสุกพอดีแล้วก็หอม รสชาติกลมกล่อมค่ะ ไม่ต้องเติมเกลือน้ำปลานะคะ เติมแค่น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็ชูรสนิดหน่อยแค่นั้น รสชาติดีมาก หอม หอมกระเทียมนะคะ แล้วก็หอมใบมะกรูดฉีก โอ้ย อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ เมนูบ้านๆนะคะ เพื่อนๆ สามารถทำขึ้นมาทานได้เองนะคะ ไม่ต้องไปซื้อไปหาอาหารที่เลิศหรูนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ